จินเอาไหม เอาไหมคะ มาเร็ว <laughs> ทำไมทำหน้างั้นน่ะ เอาเปล่าเนี่ยเอาเปล่า นี่เร็วมานี่เร็วอันนี้อันนี้มานี่มานี่มานี่กึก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  นี่ <laughs> จุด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 
นี่เหม็นกลิ่นแก๊สจังเหรอ
อ๋อปิดแก๊สแล้ว เมื่อกี้ต้มข้าวยี่หว่า ยี่หว่า
กินข้าว้
โอ
กินข้า
โอ้กินข้าว
ว